ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีกรกฎนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง หก มีนาคมเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนากรกฎนะครับจะมีเรื่องจุกจิกและยุ่งยากใจในช่วงต้นๆสัปดาห์นั่นก็คือวันจันทร์และวันอังคาร วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์และวันที่วันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคมเป็นสองวันที่ชาวลัคนากรกฎจะมีความรู้สึกอื่นๆมีความรู้สึกไม่สบายใจเต็มไปด้วยความขัดแย้งหรือความระอุในใจ การงานอาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกวิตกกังวลไม่สบายใจรวมไปถึงสัมพันธภาพกับคนรอบตัวมันมีความรู้สึกถึงความไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควร ฉะนั้นวันจันทร์และวันอังคารนะครับสองวันนี้ขอให้คุณนะครับพยายามมีสติและหลีกเลี่ยงความคิดลบๆทั้งหลายแหล่หรือถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าจิตใจมันว้าวุ่น ก็ลองเอาความคิดหรือเอาอะไรต่างๆไปเรื่องทำเรื่องอื่นดูนะครับมันจะได้ไม่หมกมุ่นและทำให้ตัวเองทุกข์ใจสองวันนี้ไปสังเกตดูให้ดีนะครับจะจิตตกนะครับชาวลัคนาราศีกรกฎ ดาวถึงสามดวงนะครับเล็งลัคนาราศีกรกฎอยู่ประกอบไปด้วยดาวเสาร์ซึ่งเสาร์เล็งลัคนั้นก็เป็นตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและเป็นปัญจมหาบุรุษโยคแต่ก็เป็นพินทุบาทในตัวของมันเองด้วย และดาวศุกร์เล็งลัคก็เป็นพินทุบาทด้วยแต่ก็เป็นเทวีโชค อยู่กับดาวอังคารสิ่งที่ทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงทางอารมณ์มีผลกับทางอารมณ์มากๆก็คือสามดาวสามดวงนี้แหละครับเสาร์ศุกร์แล้วก็อังคารนั่นก็หมายถึงเรื่องของความรักที่ทำให้คุณนั้นมีความรู้สึกขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวแฮปปี้เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวทุกข์ใจสลับกันทั้งอาทิตย์ ไปดูให้ดีเถอะชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะดาวมันไปอยู่ในเรือนที่เล็งลัคนาถึงสามดวงแล้วก็อีกสามดวงที่ไปอยู่ในเรือนมรณะได้แก่ดาวพฤหัสดาวพุธและดาวอาทิตย์ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญาระมัดระวังเรื่องของคำพูดแล้วก็ระวังผู้ใหญ่ให้โทษนะครับ คุยติดต่ออะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่อย่าไปตกปากรับคำอะไรที่คุณเองนั้นไม่มั่นใจว่าคุณจะทำได้หรือไม่เมื่อไปตกปากรับคำแล้วถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูดก็น่าจะเกิดความไม่พึงพอใจกันแล้วก็ผู้ใหญ่อาจจะมีความรู้สึกขุ่นขุ่นเคืองใจกับคุณได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกรกฎเอาไว้แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมบอกไปแล้วว่าวันจันทร์และวันอังคารนั้นไม่ค่อยดีวันพุธจะแฮปปี้ขึ้น นะครับลูกน้องบริวารจะเข้ามากุ๊กเกื้อหนุนเข้ามาช่วยงานได้อย่างดีวันพฤหัสอาจจะมีการเดินทางช่วงสั้นๆก็เป็นไปได้ นะครับแล้วก็วันศุกร์วันศุกร์นั้นเป็นวันที่คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน ผมมองเห็นบางอย่างนะครับตามรอบวงโคจรของดวงดาวว่าในสัปดาห์หน้านั้น นะครับคุณจะมาแฮปปี้ขึ้นจริงๆก็ปลายสัปดาห์ก็คือศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ไปแล้ว แสดงว่าช่วงต้นต้นสัปดาห์ไม่ค่อย happy จะมา happy ในช่วงปลายสัปดาห์ศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ฉะนั้นถ้าชาวลัคนากรกฎจะตัดสินใจอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญ จะต้องเอ่อริเริ่มทำอะไรอย่างหนึ่งซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับมันก็ควรจะมาทำในช่วงปลายสัปดาห์เพราะว่าช่วงต้นต้นสัปดาห์นั้นมันมีแต่ติดขัดและติดขัดนะครับไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนมันจะมา success ขึ้นก็คือในช่วงปลายสัปดาห์วันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นอย่างที่ผมได้เกริ่นได้จู่หัวไว้แล้วว่าเป็นสัปดาห์ที่ความรักมีอิทธิพลกับคุณมากทีเดียวทำให้เราอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงทำให้เรามีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจช่วงดีก็มีความรู้สึก happy มีความสุขมากๆไอ้ช่วงจิตตกก็จิตตกจริงๆทำให้ตัวเองว้าวุ่น ทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีคู่จะเป็นอย่างนี้ทั้งสัปดาห์ไปดูกันให้ดีขอให้โชคดีครับชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี